เสร็จแล้วครับขากระจกครับนี่ ฝีมือครับ เตรียมออกงานพรุ่งนี้เช้าครับ ดูลูกน้องผมครับขยันครับฝนตกแดดออกก็เช็ดครับ
ทำงานจนหัวฟูแล้ว
ทำงานจนหัวฟูหมดแล้วครับ ออกงานคู่ครับนายเยออนทัวร์ครับเดี๋ยวพาไปชมนายเยครับ นี่ครับต่อสายไฟครับเยไฟช็อตครับ
ไฟไหม้ครับไฟไหม้ มีไฟไหม้ครับ
สอทอครับสอทอซื้อไก่มาอบครับเนี่ย
รู้ว่าแต่ว่า บะยาไปเลย เย่ไฟไหม้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ย
นาย ต่อไฟขยันครับช่วงนี้ได้ข่าวว่าเมียอนุมัติซื้อรถบัสแปดร้อยอีกคันเนี่ยครับ
แย่รู้ที่ไหน
ได้ข่าวว่าเมียอนุมัตินะครับ จะซื้อเอาไว้ให้ลูกชายครับ
ร้องแล้วต้องสว่านวะ
เจอกันพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าครับ ไปทางเขาใหญ่ครับ
สองคืนนะ
เขาใหญ่สักสองคืนนะครับ
สองคืนวิ่งไม่แรงนะครับวิ่งแค่หมื่นแปดครับ เรียกแพงเดี๋ยวรถที่อื่นมาตัดไปวิ่งหมดครับ
วะเรียกแค่หมื่นแปดครับวันละหมื่นแปดครับ
เรียกแพงเดี๋ยวพวกหวยมาเอา
รถคนจนครับรถคนจนวิ่งราคาถูกไม่ได้นะครับ
หวย ไม่ได้ครับ
วิ่งราคาถูกไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนยึดรถครับ นี่ครับวันว่างๆครับ ถ้าไม่ทำรถก็กินเหล้าน้ำกระท่อมแค่นั้นนะครับมีอยู่สองสามอย่างครับ